กลับสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะ เมื่อเพื่อนๆชมคลิปแล้ว เห็นว่าคลิปของแม่เพชรมีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของแม่เพชรนะคะ 3.3 ล้านเกษตรกรเฮนะคะ ธ.ก.ส.พักหนี้อัตโนมัติ 1 ปี ดีเดย์เมษายนนี้ พักหนี้ 1 ปี ธ.ก.ส.พักชำระหนี้ ต้นเงินและดอกเบี้ยเงินกู้ที่ถึงกำหนดชำระตั้งแต่งวดเมษายน 2563 ถึงมีนาคม 2564 เป็นเวลา 1 ปี ให้กับเกษตรกรลูกค้าทุกกลุ่มโดยอัตโนมัติ เพื่อช่วยเกษตรกรฝ่าวิกฤตโควิด -19 และภัยแล้ง พร้อมแจงภาพรวม 4 มาตรการช่วยเหลืออื่นๆ โดยมีเกษตรกรลูกค้าได้รับประโยชน์กว่า 3.3 ล้านราย ต้นเงินกู้กว่า 1.2 ล้านล้านบาท เมื่อวันที่ 30 เมษายน นายอภิรมย์สุขประเสริฐ ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธ.ก.ส.เปิดเผยว่า เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติ และการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ให้คลายความกังวลจากภาระหนี้สิน และสามารถผ่านพ้นช่วงระยะเวลาแห่งความยากลำบากไปด้วยกัน ธ.ก.ส.ในฐานะหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลัง จึงได้เพิ่มมาตรการช่วยเหลือให้แก่เกษตรกร ธ.ก.ส.ให้ครอบคลุมทุกกลุ่ม โดยพักชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยเงินกู้ที่กำหนดชำระตั้งแต่งวดเดือนเมษายน 2563 ถึงงวดเดือนมีนาคม 2564 เป็นเวลา 1 ปีนะคะ โดยอัตโนมัติ และยังคงชั้นหนี้เดิมของลูกค้าก่อนเข้าโครงการ ซึ่งมาตรการดังกล่าว ครอบคลุมลูกค้าทุกกลุ่มทั้งที่เป็นเกษตรกรรายบุคคล บุคคลผู้ประกอบการนิติบุคคล กลุ่มเกษตรกร สหกรณ์กองทุนหมู่บ้าน และชุมชนเมือง รวมผู้ที่ได้รับประโยชน์จำนวน 3.3 ล้านกว่าราย คิดเป็นต้นเงินกู้ประมาณ 1.2 ล้านบาท โดยก่อนหน้านี้ ธ.ก.ส.มีมาตรการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 มาอย่างต่อเนื่อง แบ่งเป็น 4 มาตรการได้แก่ 1. มาตรการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรลูกค้าธ.ก.ส.ในภาพรวม ประกอบด้วยการขยายระยะเวลาการชำระหนี้ ลดอัตราดอกเบี้ยปลอดชำระต้นเงินใน 3 ปีแรก ให้กับลูกหนี้ปกติ และลูกหนี้ NPL ครอบคลุมทั้งเกษตรกรลูกค้า ผู้ประกอบการและสถาบัน ระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2563 ถึง 31 ธันวาคม 2564 และยังมีสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยผ่อนปลนเพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพแก่ลูกหนี้เพิ่มเติมเพื่อเสริมสภาพคล่องนะคะ 2. มาตรการให้ความช่วยเหลือลูกหนี้ที่มีงวดชำระเป็นรายเดือน โดยพักชำระหนี้ต้นเงินและดอกเบี้ย 3 เดือนโดยอัตโนมัติ เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน 2563 ทั้งในส่วนของเกษตรกร บุคคลผู้ประกอบการ นิติบุคคล กลุ่มบุคคล กลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน และสหกรณ์ ทั้งประเภทสินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยวงเงินกู้ไม่เกิน 3 ล้านบาท และโครงการสินเชื่อ SME เกษตรกรวงเงินกู้ไม่เกิน 20 ล้านบาท 3. มาตรการให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินลูกค้า SME จำนวน 2 มาตรการได้แก่ 1. มาตรการพักชำระหนี้ต้นเงินและดอกเบี้ย 6 เดือน เมษายนถึงกันยายน 2563 แบบอัตโนมัติทุกรายให้กับ SME ที่มีวงเงินกู้รวมไม่เกิน100 ล้านบาท และในระหว่างพักชำระหนี้ ลูกค้าที่ประสงค์ชำระหนี้ธ.ก.ส.จะคืนดอกเบี้ย10%ของเงินที่ส่งชำระ 2. มาตรการสนับสนุนสินเชื่อธุรกิจ SME ซอฟต์โลนของธนาคารแห่งประเทศไทย เพื่อเสริมสภาพคล่องให้แก่ผู้ประกอบการที่มีวงเงินกู้รวมไม่เกิน 500 ล้านบาท ในอัตราดอกเบี้ย2% ต่อปี เป็นระยะเวลา 2 ปี รัฐบาลรับภาระจ่ายดอกเบี้ยแทน 6 เดือนแรก วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน20%ของยอดหนี้คงค้าง ณ วันที่ 31 ธันวาคม 2562 4. มาตรการสินเชื่อฉุกเฉินวงเงินกู้ 20,000 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและครอบครัวของเกษตรกรในการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายจำเป็น และฉุกเฉินในครัวเรือน ในอัตราดอกเบี้ยคงที่เพียง0.1% ต่อเดือน วงเงินกู้รายละไม่เกิน 10,000 บาท กำหนดชำระคืนไม่เกิน 2 ปี 6 เดือน นับจากวันกู้ ทั้งนี้ธ.ก.ส.
ยังได้เตรียมมาตรการในการฟื้นฟู เพื่อช่วยเหลือให้เกษตรกรลูกค้ากลับมาพัฒนาอาชีพที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตและชุมชน มีรายได้ควบคู่กับการร่วมดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมของชุมชนอย่างยั่งยืน โดยน้อมนำความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิต ซึ่งธ.ก.ส.มุ่งหวังว่าสามารถช่วยผู้ที่ได้รับผลกระทบจำนวน 1 ล้านราย นายอภิรมย์กล่าวอีกว่า มาตรการดังกล่าวของธ.ก.ส.คาดว่าจะสามารถบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรลูกค้าธ.ก.ส.ครอบคลุมทุกกลุ่ม ให้กลับมามีขวัญกำลังใจในการผลิตสินค้าทางการเกษตร เพื่อให้มีอาหารที่เพียงพอต่อการบริโภค การส่งออกเพื่อสร้างรายได้ รวมถึงเป็นกำลังหลักในการพลิกฟื้นเศรษฐกิจของประเทศต่อไป ทั้งนี้สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Call Center 02 555 0555 ค่ะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเกษตรกรไทยนะคะ ที่มีธ.ก.ส.ยืนอยู่เคียงข้างไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนนะคะ คนที่เป็นเกษตรกรนะคะจะรู้ดีนะคะว่าธ.ก.ส.นี่จะช่วยเกษตรกรตลอดนะคะ ไม่ว่าภาวะไหนนะคะ ถือว่าเป็นธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์จริงๆ ถือว่าเป็นธนาคารเพื่อ ชาวนาชาวสวนชาวไร่จริงๆนะ เพราะว่าธ.ก.ส.เนี่ยจะเป็นธนาคารที่กู้ง่ายที่สุดนะคะ และก็คุยง่ายที่สุด อนุมัติสินเชื่อง่ายที่สุดในบรรดาธนาคารทุกธนาคารนะคะ เพราะว่าแม่เพชรเป็นลูกค้าธ.ก.ส.ด้วยนะคะ ในการที่เรามีหนี้มีสินไม่มีการชำระจ่ายนะคะ เราสามารถปรึกษาเขาได้นะคะ สามารถคุยได้ว่าเราจะหาทางออกแบบไหนทำวิธีไหนยังไงนะคะ คือเขาจะให้คำปรึกษาเราทุกเรื่องนะคะ แล้วก็ เจ้าหน้าที่ของธ.ก.ส.ทุกๆหน่วยงานเนี่ยก็คือเหมือนกับว่า ให้ความสำคัญกับลูกค้าธ.ก.ส.ทุกคนนะคะ ไม่ว่า จะจนจะรวยจะมีจะอะไรเงี้ยเหมือนเขาให้การต้อนรับแบบเสมอภาคนะ เท่าที่เราสัมผัสมานะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าธ.ก.ส.ทุกคนเกษตรกรทุกคนเบาใจได้นะคะ ปีนี้นะคะ ปีนี้นะปี 63นะคะ จนถึงปี 64นะคะธ.ก.ส.เขา พักชำระหนี้ทั้งต้นเงินและก็ดอกเบี้ยนะคะ ให้เรา1ปีนะคะ สบายใจได้เลยนะ ถือว่าสบายใจไปแบบ เปราะหนึ่งเปราะใหญ่ๆเลยนะคะ ทุกคนนะเปราะใหญ่ๆเลยนะ สมมุติว่าถ้าธ.ก.ส.ไม่ ไม่พักชำระหนี้ให้เราเนี่ย แต่ละคนเนี่ยไม่ต่ำกว่า 40,000 50,000 นะคะเฉพาะดอกเบี้ยเนาะเฉพาะดอกเบี้ยแล้วก็ไหนจะต้นเงินอีกนะคะ เมื่อธ.ก.ส.ยื่นมือเข้ามาช่วยในภาวะที่โควิดระบาดแบบนี้ก็ขอขอบคุณธ.ก.ส.นะคะที่อยู่เคียงข้างประชาชนคนไทยโดยตลอดนะคะ ถ้าใครเป็นเกษตรกรนะคะยังไม่เป็นลูกค้าธ.ก.ส.ก็สามารถไปสมัครได้นะคะติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่สมัครไว้นะคะเพราะว่าเมื่อไรที่เราต้องการจะใช้เงินเนี่ย ธ.ก.ส.เป็นธนาคารเดียวนะคะที่อนุมัติไวแล้วก็ง่ายแล้วก็คือคุยง่ายอ่ะทุกคนคุยง่ายกว่าทุกๆธนาคารนะแม่เพชรคิดว่าธ.ก.ส.เนี่ยจะปล่อยอนุมัติสินเชื่อง่ายกว่าทุกๆธนาคารนะธนาคารอื่นเนี่ยแค่เราไปขอสินเชื่อเนี่ยเขาก็ไม่ให้ความสนใจเราแล้วเขาก็มองเราเหยียดๆแล้วนะคะทุกคน ไม่เหมือนธ.ก.ส.นะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอฝากให้ทุกท่านนะคะกดไลค์นะคะกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้แม่เพชรด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยเงินทองนะคะมีกินมีใช้ไปตลอดนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ